ก่อนหน้านี้ใครที่ไม่รู้เรื่องกฎแรงดูดใครที่ไม่รู้เรื่องอำนาจในตัวเองใครที่ไม่รู้ว่าคุณมีอำนาจแค่ไหนคุณจะใช้ชีวิตอย่างคนเป็นเหยื่อคุณจะใช้ชีวิตตามกรรมของคุณหลายคนบอกว่าเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมคุณจะใช้ชีวิตตามกรรมคุณจะใช้ชีวิตตามโชคชะตาคุณจะใช้ชีวิตตามพ่อแม่ของคุณคุณจะใช้ชีวิตตามสิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นคุณจะใช้ชีวิตตามผู้อื่นหรือสนามพลังงานอื่นที่คุณไม่ได้เป็นผู้สร้างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้กฎแรงดูดจากแก่นสัจธรรมที่แท้จริงคุณคือผู้สรรสร้างทุกสิ่งด้วยตัวคุณเองการที่คุณจะสร้างอะไรก็ตามในชีวิตของคุณการที่คุณจะทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดและดึงดูดทุกสรรพสิ่งในชีวิตของคุณเริ่มจากที่นี่กลับมาที่หัวใจของคุณหรือความคู่ควรความเสมือนของคุณเมื่อคุณสร้างความเสมือนหรือต้นฉบับที่ดีคุณจะถ่ายเอกสารออกมาและได้เอกสารที่ถูกต้องสำเนาถูกต้องแน่นอนกระบวนการเป็นแบบนี้อันดับแรกเลยถ้าคุณต้องการอะไรก็ตามนะเริ่มจากคุณต้องประกาศและอนุญาตออกมาว่าคุณอยากได้อะไรโดยใช้สิทธิ์ในการเลือกของคุณมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันสิทธิ์เดียวเท่านั้นคือการเลือกเราเกิดมาหรือจุติบนโลกใบนี้มาเพื่อแค่เลือกประสบการณ์ที่คุณประสบแต่เราหลายคนไม่ยอมใช้อำนาจนี้จึงปล่อยให้คนนั้นเลือกให้ให้พ่อเลือกให้ให้แม่เลือกให้ให้เพื่อนเลือกให้มันจึงไม่ได้สิ่งที่ต้องการสักทีเริ่มจาก1คือเลือกก่อนเลือกว่าคุณจะเอาอะไรคุณอยากเอากายนี้ไปประสบอะไรเอายกตัวอย่างกวางในอดีตแล้วกันกวางอยากเปิดบริษัทกวางอยากเป็นนายตัวเองก่อนอายุ30กวางเลือกปุ๊บชัดแล้ว step ต่อไปคือกวางต้องกลับมาที่หัวใจของกวาง train ฝึกฝนสมองและหัวใจให้ไปคู่กันตอนนี้หัวใจกวางมันฟูมากเลยรู้สึกเห็นปะย้ำรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราต้องได้เป็น CEO แบบนี้เราต้องช่วยเหลือคนอื่นได้กวางจะได้แบบมอบทุนทุกเดือนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้มีชีวิตที่อิสระได้อยู่กับคนที่เราเลือกได้นะคะทำงานกับคนที่เรารักทุกอย่างกวางคิดได้หมดแล้วรู้สึกแล้วรู้สึกว่าแม่งเราต้องเป็นอย่างนั้นได้แน่เลยมันรู้สึกเริ่มจะคู่ควรเพราะอะไรทำไมถึงรู้สึกคู่ควรได้เพราะณขณะที่เราเดินเราก็ศึกษาเพิ่มเติมเพิ่มไงอย่างเช่นถ้ากวางจะเป็นนายตัวเองตอนอายุ30คุณคิดว่ากวางจะทำเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปไหมก็ไม่หรอกป่ะกวางก็ต้องอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเรียนคอร์สออนไลน์มากขึ้นคุณต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองด้วยคุณจึงรู้สึกคู่ควรเนี่ยพอหัวใจคุณเริ่มรู้สึกแล้วแปลว่าคุณกำลังสร้างต้นฉบับที่ใช่ เมื่อคุณสร้างสิ่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหมสนามแม่เหล็กหรือหัวใจคุณถูกปลุกขึ้นมา ปรุงพลังงาน ปรุง energy หรือสร้างต้นฉบับอย่างถูกต้อง แล้วคุณส่งออกไป คุณอนุญาตออกไป คุณรู้สึกเบาสบายระหว่างทาง ทำตามจุดประสงค์คุณคืออะไร สนุกมีความสุขเติบโต คุณทำแค่นี้ และประคองต้นฉบับนั้นไว้ เมื่อคุณถือต้นฉบับที่ใช่อยู่สม่ำเสมอทุกขณะลมหายใจทุกห้วงขณะจิตของคุณอย่างมีสติรู้ตัวสิ่งนั้นจะถูกถ่ายเอกสารและส่งมาเป็นผลลัพธ์ของคุณในชีวิตของคุณแน่นอน ไม่มีสิ่งใดเลยที่คุณจะไม่ได้รับนอกจากคุณเองที่เปลี่ยนต้นฉบับเอง